พี่เจมส์ครับผมเจอโปรครับพี่พี่ครับผมเดี๋ยวผมเอาลง ยูทูบ ให้ดูนะครับพี่ผมเจอโปรครับพี่ มันโปรครับพี่ยิงหัวผมเม็ดเดียวเลยพี่พี่เราดูเลยครับ นะฮะ สับไปสับไปนี่ตายเลยครับ นี่ครับพี่ยิงหัวยิงหัวผมไม่ได้พี่ดูดิครับพี่ ครับพี่
Killing spree.
เดี๋ยวครับพี่แล้วเราจบเกมนะพี่ เดี๋ยวพี่เราดูนะพี่พี่จิมครับ
อีกี บอกง่ายชิ้น เว้ย เปิดทางแม่งบ่
ต้องขอโทษด้วยนะพี่จิม ผมมากวนผมพี่ห้องน้ำอยู่ นี่ครับพี่เพื่อนเขาก็คนนี้นะพี่
ถึกตีนก็คือถึกเลขครับ ถึกตีนก็คือถึกเลขครับ แม่น่าเล่นกว่านะ กูเซ็ตแล้วนี่แม่